สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Lighthouse of Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาครึ่งปีหลัง สองห้าหกสาม ของชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคมถึง สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ การทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงจะเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของอาจารย์หุยด้วยนะคะ และใครที่ชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์ Hui Mayflower กันได้ ใครที่สนใจดูดวงกับอาจารย์ก็ติดต่อได้ทางไลน์ดีที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้มุมด้านล่างนี้ได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะว่าคุณจะเจออะไรกันยังไงบ้างนะคะ สำหรับดวงในช่วงครึ่งปีหลังนี้ของชาวราศีตุลนะคะ อาจารย์จะค่อยๆไล่ไปทีละเรื่องกันแล้วกันสำหรับเรื่องแรกเนี่ยขอเป็นเรื่องของการงานการเรียนแล้วก็ภารกิจทั่วไปของคุณก่อนนะคะ อาจารย์จะไล่ไปทีละเดือนเลยนะ เดือนกรกฎาคมนะคะ Two of Wands นะคะ เรื่องของการงานเดือนนี้นะคะ ถ้าหากว่า คุณไม่หางานเพิ่มก็คือมีมีเรื่องของรายได้เสริมหรือว่ามีเรื่องของงานนอกเข้ามาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นไปได้ก็คือ การงานของคุณจะมีคนเข้ามาช่วยนะ คุณน่าจะมีหุ้นส่วนหรือว่ามีคนน่ะมาชวนคุณน่ะลงทุน ลงหุ้นอะไรบางอย่างนะคะ รวมไปจนกระทั่งถึงว่าเขาคุณเองคุณอาจจะได้ผู้ช่วยนะคะ ได้เลขาใหม่นะคะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะถูกโยกย้ายนะคะ ให้เป็นช่วยให้ให้เป็นตำแหน่งแบบตำแหน่งผู้ช่วย ผู้ช่วยงานหรือว่าเป็นลักษณะของงานที่เป็นเลขาให้กับเจ้านายอีกคนนึงนะคะ การงานคุณอาจจะต้องทำสองจ็อบหรือว่ารับใช้เจ้านายพร้อมๆกันสองคนด้วยกันนะคะ ต่อมานะในเรื่องของการงานเดือนสิงหาคมนะคะ คุณได้ไพ่ Justice นะคะ ให้ระวังให้ดีนิดนึงนะคะ การงานเดือนนี้นะคุณอาจจะระวังข้อผิดพลาดในเรื่องของทางกฎหมายนะคะ ระวังจะถูกฟ้องร้องนะคะดำเนินคดีอะไรต่างๆได้นะคะ หรือว่าอีกอีกในหนึ่งก็คือเดือนนี้นะคะ เรื่องของการงานคุณอาจจะต้องเข้าไปเคลียร์เอกสารนะคะหรือเคลียร์ตัวเลขที่มันมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของทางกฎหมายนะคะ แบบประเภทที่แบบว่าคุณไม่สามารถที่จะผิดพลาดได้เลยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างมีความละเอียดค่อนข้างสูงนะ แล้วก็งานของคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกแบบทหารทนายตำรวจนะคะอัยการผู้พิพากษาอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยค่ะ ต่อมานะคะการงานในช่วงเดือน เจ็ด แปด เก้า เดือนกันยายนนะคะ Three of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะน่าจะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณน่าจะมีรายได้เสริมเข้ามานะแม้ว่าคนแม้ว่าจะเป็นคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มนะแต่ก็จะเพิ่มในลักษณะที่เรียกว่าอาจจะมาเป็น incentive หรือว่าอาจจะมาเป็น โอ ที นะคะนะมาบวกเพิ่มเพิ่มจากเงินเดือนให้คุณนะคะนะคนทำงานทั่วไปนะคะก็จะมีโอกาสที่จะมีเรียกว่ามีจ็อบนอกนะคะมีงานฟรีแลนซ์มีงานนอกอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะคะพ่อค้าแม่ขายหรือว่าอาชีพอิสระอยู่แล้วก็จะมีโอกาสทำรายได้นะคะ จากอาชีพอื่นๆนะคะ แต่อาจจะเป็นลักษณะของงานชั่วคราวนะคะไม่ใช่งานประจำนะคะ นะนอกจากนี้นะคะเรื่องของการงานของคุณนะคะอาจารย์มองว่าคุณน่าจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกงานออกแบบงานตกแต่งงานก่อสร้างนะคะหรือว่าภายในออฟฟิศภายในที่ทำงานของคุณอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องของการ renovate ออฟฟิศใหม่อะไรขึ้นมาด้วย ต่อมานะคะการงานในช่วงเดือนสิบนะคะตุลาคมคุณได้ไพ่เนี่ยนะคะ Wheel of Fortune เออการงานเนี่ยจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะแต่อาจารย์มองว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี้ยน่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลดีกับตัวคุณนะคะการงานเรียกว่าให้โชคให้ลาภนะคะมีโอกาสได้จับงานก้อนใหญ่นะคะแต่ก็จะเป็นลักษณะของงานที่แบบจู่ๆปุ๊บปั๊บก็มาเลยนะคะทำให้คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาคิดมากนักนะคะซึ่งอาจารย์มองว่าตรงนี้คุณอย่าไปคิดนานนะถ้าหากว่ามีโอกาสอะไรดีๆเข้ามาอะไรประมาณนี้นะหรือว่ามีบริษัทที่คุณเคยไปสมัครไว้แล้วเขาตำแหน่งว่างพอดีแล้วเขาติดต่อมามารับคุณมาเรียกคุณไปไปไปคุยไปอะไรเงี้ยอาจารย์ว่าคุณไม่ควรที่จะปฏิเสธโอกาสนี้นะคะคุณเข้าไปคุยแล้วก็ควรที่จะเปิดโอกาสอะไรใหม่ๆให้ตัวเองด้วยนะคะนะเพราะว่าไพ่การงานถ้าหากว่าเป็นไพ่ Wheel of Fortune แบบนี้ก็จะมีแง่มุมที่ดีเกิดขึ้นนะคะนะมีโชคในเรื่องของการงานนั่นเอง ต่อมานะคะไพ่การงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ Ace of Ace of Ace of Swords นะคะโอเคเรื่องของการงานในช่วงเดือนนี้นะคะจะมีเรื่องของการตัดสินใจที่มันเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมานะคะคุณจะมีโอกาสได้รับการโปรโมทนะคะหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นในตำแหน่งที่เรียกว่าเอ่อจะต้องมีต้องมีส่วนในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญนะคะนะให้ระวังนิดนึงในเรื่องของอีโก้นะคุณอาจจะต้องเรียกว่าระวังระวังระวังหน้าระวังหลังให้ดีนิดนึงนะคะว่าตอนนี้เนี่ยช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยถ้าหากว่าคุณจะไปเล่นงานใครหรือคุณจะไปตำหนิจะไปอะไรใครเข้าอ่ะดูให้ดีนิดนึงนะคะว่าแบ็คเขาว่าเป็นยังไงเขาเป็นเด็กใครนะไม่งั้นคุณอาจจะแบบถูกเล่นงานตลบหลังได้ นะคะ ต่อมานะคะไพ่การงานในเดือนสุดท้ายเดือนธันวาคมนะคะ Five of Wands นะคะเอ่อเดือนนี้ต้องเป็นงานต้องเป็นช่วงเวลาที่ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะการงานหลายอย่างนะมันจะอาจจะเข้ามาพร้อมๆกันจนคุณแบบบริหารเวลาจัดการไม่ได้เลยนะคะนะแล้วก็ให้เรียกว่าพยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะแล้วก็พยายามแลกเปลี่ยนในเรื่องของแบบทัศนคติเรื่องของความคิดเห็นหรือเรื่องของไอเดียต่างๆกันดีๆนะคะนะมีเพราะว่ามีโอกาสที่จะแบบว่าเออทะเลาะกันตีกันกับเพื่อนร่วมงานนะกับคนรอบข้างเจ้านายหรือกระทั่งกับลูกค้าได้เลยนะคะเนี่ย นะโอเคจบเรื่องงานไปแล้วเรามาต่อที่เรื่องของการเงินกันเลยนะคะเหมือนเดิมนะคืออาจารย์จะค่อยๆไล่ไปทีละเดือนนะคะ การงานเปิดมากลางการเงินนะคะโทษทีการเงินเปิดมากลางปีนะคะก็ได้ไพ่เครียดขึ้นมาเลยทีเดียว Knight of Swords นะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะกลางปีแบบนี้เรื่องของการเงินนะคะหลายรายเลยทีเดียวชาวราศีตุลเนี่ยจะค่อนข้างเรียกว่าเต็มไปด้วยความเครียดนะคะวิตกกังวลนะคะคือไม่ใช่กลัวแค่ปัจจุบันนะคุณกลัวไปยันอนาคตกลัวกลัวไปจนกระทั่งถึงหนี้สินในอดีตนะคะเรื่องเงินเงินทองทองนะจะทำให้คุณแบบคือเครียดจนกระทั่งแบบนอนไม่หลับได้เลยทีเดียวนะคะใครที่มีหนี้สินอยู่นะคะอาจารย์มองว่าคุณค่อยๆใช้ไป นะคะ ค่อยๆผ่อนชำระไปนะคะ อะไรที่มันยังมันมันผ่อนไม่ได้หรือมันไม่ไหวจริงให้คุยให้เคลียร์นะคะ ให้ไปแบบเจรจาต่อรองกับเขาอะไรไปนะคะนะเพราะว่าการคิดหรือการแบบเครียดอยู่ในหัวอย่างเดียวนะมันไม่ช่วยแก้ปัญหานะคะ จ่ายได้ก็จ่ายจ่ายไม่ไหวก็หยุดไว้ก่อนนะคะแล้วก็เอาชีวิตตัวเองให้รอดกันแล้วกันนะ ต่อมาไพ่การเงินในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ Three of Wands ดูเหมือนคุณกำลังรอข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองอะไรอยู่ มีโอกาสที่คุณจะใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือเรื่องของเรียกว่าโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะ ซื้อโทรศัพท์ใหม่เครื่องมือสื่อสารใหม่นะคะหรือว่าเครื่องมือในการทำงานชิ้นใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะเรื่องเงินเงินทองทองอาจารย์มองว่าเดือนนี้คุณอาจจะต้องรอคอยข่าวสารไปก่อนนะคะ ต่อมานะคะการเงินในช่วงเดือนเก้านะคะกันยายนนะคะคุณได้ไพ่ Justice อีกแล้วนะ Justice เนี่ยชนกับการงานใบแรกเลยนะคะแถวแรกนะคะแต่คนละเดือนกันเท่านั้นเองนะแต่ว่ามันก็แม้ว่าจะคนละเดือนกันแต่เดือนมันก็ติดติดกันนะนะดังนั้นอาจารย์ต้องเตือนแล้วว่าเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะยิ่งโดยเฉพาะใครที่มีประเด็นในเรื่องของหนี้สินนะคะหรือว่าเรื่องของแบบไม่ว่าใครจะยืมใครเรายืมเขาเขายืมเราเนี่ยนะคะช่วงเดือนกันยามีโอกาสที่จะเกิดข้อพิพาททางกฎหมายขึ้นมาได้นะคะคนเป็นหนี้ก็อาจจะถูกแบบว่าส่งหมายเรียกส่งเออหรือว่าเราอาจจะต้องแบบขึ้นศาลเพื่อเจรจาไกล่เกลี่ยนะคะเรื่องของเงินเงินทองทองตัวเลขในช่วงเดือนกันยาเนี้ยจะต้องละเอียดมากๆเลยนะไม่งั้นคุณอาจจะเรียกว่าประสบปัญหาเกี่ยวเรื่องของทางกฎหมายได้ในอนาคตนะคะ ต่อมานะคะการเงินในช่วงเดือนสิบนะคะตุลาคม Queen of Pentacles นะคะช่วงนี้การเงินจะค่อนข้างนิ่งๆลงอะนะคะคุณมีเท่าไหร่คุณก็ใช้จ่ายเท่านั้นกับอีกกรณีนึงนะคะคุณอาจจะมีเรียกว่าผู้หญิงที่มีลักษณะค่อนข้างดีนะคะลักษณะแบบว่าแต่งตัวดีนะหาเงินเก่งค่อนข้างเฉลียวฉลาดเลยทีเดียวนะคะอาจจะทำงานอยู่ในแวดวงที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าพวกแบบว่าพวกซื้อขายที่ดินอสังหาอะไรพวกนี้นะคะเข้ามาแนะนำเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณได้นะ ต่อมานะคะไพ่การเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณได้ไพ่ Strength นะคะอาจารย์มองว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนน่าจะเป็นอีกเดือนที่คุณก็ค่อนข้างจะเหนื่อยในเรื่องของการเงินเลยนะเพราะว่าจะมีปัญหาใหญ่ๆเนี่ยนะพัวพันอยู่รอบตัวนะคะคนใกล้ตัวของคุณอาจจะสร้างปัญหาทางการเงินให้นะคะนะไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณเลยนะคะทำให้คุณอาจจะต้องแบบใช้ทั้งสติปัญญาใช้ทั้งความคิดอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินนะคะก็จะค่อนข้างเหนื่อยนะแต่ว่าอาจารย์มองว่ายังไงเดือนพฤศจิกาคุณก็รอดอะนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาเป็นลักษณะของไพ่คนเก่งแบบนี้นะคะยังไงยังไงคุณก็เอาอยู่อยู่แล้วแต่พอมาถึงเดือนสุดท้ายของปีนะคะเรื่องของการเงินเนี่ยคุณได้ไพ่ The Moon นะคะเดือนธันวาคมจะเป็นเดือนที่คุณจะค่อนข้างเครียดมากๆอีกเดือนหนึ่งไม่แพ้กับเดือนกรกฎาเลยนะนะแล้วก็ให้ระวังนิดนึงว่าอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรที่เรายังไม่รู้ข้อมูลดีหรือว่าประเภทแชร์ลูกโซ่หรือว่าประเภทแบบอะไรก็ตามนะที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาเอากำไรมาจากไหนมาจ่ายเราอ่ะอย่าเพิ่งไปลงทุนนะคะเพราะว่าเหล่านี้นะคุณจะมีโอกาสที่จะถูกหลอกสูงมากเลยนะไพ่ The Moon เนี่ยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยคุณยังต้องอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเฮ้ยทรัพย์สินข้าวของหรือว่าเงินทองของคุณเนี่ยจู่ๆมันอาจจะหายไปอันตรธานไปหรือว่ามีคนมายักยอกมีคนมาหักหลังทางข้างหลังคุณนะคะในช่วงเดือนธันวาก็ต้องก็ต้องรอบคอบในเรื่องนี้ให้ดีด้วยเหมือนกันนะคะนะแล้วก็มีโอกาสที่ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะได้เสียเงินเสียทองไปกับพวกแบบเเครื่องรางของขลังนะคะอะไรต่างๆสายมูนะกับอีกบางกับบางคนเนี่ยอาจจะเสียเงินกับเรื่องของการดูดวงนะคะหรือว่าเออเรียกว่า เสียเงินกับเรื่องลึกลับเรื่องพวกนี้นะคะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ไม่ค่อยจะได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันหรือว่าจะได้อะไรที่มันเป็นส่งผลดีอะไรกับเรื่องของการเงินด้วยเหมือนจะโดนหลอกซะมากกว่านะคะก็ราศีตุลจะค่อนข้างเหนื่อยเรื่องการเงินมากๆหน่อยนะคะแต่อาจารย์มองว่าด้วยความที่ไพ่มันขึ้นมาหลายใบเนี่ยมันมันเป็นเหนื่อยในเรื่องของความคิดเรื่องของการจัดการแต่ว่าไพ่มันไพ่มันไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาแย่จนกระทั่งแบบคุณล้มหายตายจากหรือว่ามันทำให้คุณแบบล่มสลายนะคะคุณก็ยังสู้ได้นะคะอาจารย์มองถ้าเทียบกับเรื่องของแบบไพ่ในเรื่องของการงานแล้วเนี่ยพละกำลังอะไรต่างๆของคุณอ่ะมันก็ยังมีอยู่นะคะค่อยๆบริหารจัดการไปนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในไพ่ในเรื่องของความรักนะคะก็เหมือนเดิมก็คืออาจารย์จะค่อยๆทายไปทีละเดือนเหมือนกันนะคะนะแต่ทีนี้จะพิเศษนิดนึงก็คืออาจารย์จะแยกเป็น status ให้นะคะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสถานะของความรักอะที่มันแตกต่างกันไปนะอาจารย์จะแยกเป็นแบบกว้างๆไว้สามสถานะก็แล้วกันก็คือคนโสดคนมีแฟนแล้วแต่งงานแล้วนะคะแล้วก็คนที่ยังคุยๆหรือว่า status ยังไม่ชัดเจนก็แล้วกันนะคะ ความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ Page of Pentacles นะคะ คนโสดมีโอกาสมีคนเข้ามาจีบ อาจจะเด็กกว่าด้วยนะคะนะแล้วก็อาจจะทำงานอยู่ในแวดวงที่เรียกว่าแวดวงการเงินนะคะ หรือว่าสังหาอะไรพวกนี้นะคะ อายุยังไม่เยอะหรือว่าประสบการณ์ทำงานยังน้อยอยู่ หรือว่าอาจจะอายุเท่าเรามากกว่าเรา แต่ว่าลักษณะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบอาจจะเหมือนเด็กนะคะ แต่เป็นเด็กฉลาดนะนะเออแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือว่าคนที่ยังมีคนคุยนะคะ อาจารย์มองว่าสอง status นี้เนี่ยในเรื่องของความรักนะคะ สงสัยว่าน่าจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง ปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ซะมากกว่า คุณจะไม่ค่อยหวาน หรือว่าจะไม่ค่อยมีเวลาให้ให้กับเรื่องของความรักมากเท่าไหร่นะ ต่อมานะคะ ความรักในช่วงเดือนแปดนะคะ สิงหาคมคุณได้ไพ่ The Devil นะ ความรักจะค่อนข้างป่วนเลยทีเดียวนะคะนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนะคะอาจจะคบอยู่หรือคุยอยู่กับคนที่เขามีคนอื่นอยู่แล้วนะคะหรือว่าเขาเนี่ยช่วงนี้เขากำลังมีบางสิ่งบางอย่างที่ปิดบังคุณอยู่ หรือว่าเข้ามาหลอกลวงอะไรคุณบางอย่างนะคะพูดก็พูดไม่หมดหรือว่าบางทีก็แบบ พูดจริงกึ่งกึ่งพูดเล่น หรือว่าพูดจริงกึ่งกึ่งโกหกอะไรประมาณนี้นะคะ ให้ระวังนิดนึงว่าเขาอาจจะไปหลงไหลคนอื่น หรือไปหลงไหลอะไรบางอย่างมากจนกระทั่งแบบคุณไม่สามารถที่จะทัดทานเขาได้ แล้วก็ระวังมันอาจจะลามปามไปจนกระทั่งแบบมีปากมีเสียงกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีคนมาจีบแหละนะ แล้วก็มาจีบแบบประเภทหวังผลด้วย ถ้าไม่หวังผลประโยชน์ก็คือหวังแต่ตัวคุณนะคะ นะต่อมานะคะไพ่ความรักในช่วงเดือนเก้ากันยายนนะคะคุณได้ไพ่ The Emperor นะคะ นะคนโสดมีโอกาสที่จะมีชาวต่างชาตินะคะหรือหรือว่าคนที่ทำงานแบบอยู่ในระดับสูงนะคะมีตำแหน่งสูงๆเป็นผู้ใหญ่มากๆเนี่ยเข้ามาจีบนะคะแต่ลักษณะของเขาก็จะแบบค่อนข้างเผด็จการนิดนึงนะคะคืออาจจะเราอาจจะต้องแบบไหลตามเขานะมีอะไรๆเราก็ต้องฟังเขาก่อนอะไรทำนองนี้นะคะบุคลิกเขาจะเป็นแบบนี้นะส่วนคนมีแฟนแล้วแล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะอาจารย์มองว่า status ความรักนะคะก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละนะช่วงนี้แฟนเราหรือว่าคนที่เราคุยอยู่ด้วยเนี่ยจะเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะคือมีอะไรอะไรเราก็ต้องทำให้เขาก่อนต้องบริปรนิบัติพัดวีเขาก่อนนะคะนะแล้วก็ เราหายไปหรือเราไม่รับโทรศัพท์เนี่ยเขาก็จะวีนเขาก็จะแบบว่าเริ่มแบบว่ามีอารมณ์ละแล้วหายไปไหนทำไมไม่รับสายไม่อย่างงู้ไม่อย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ถ้าหากว่าตัวเขาเองทำเนี่ยเขาจะไม่ยอมตอบคำถามเรานะ เออ <laughs> เขาจะเป็นแบบนี้แหละนะคะ โอเคต่อมานะคะไพ่ความรักในช่วงเดือนสิบนะคะตุลาคม Ace of Wands นะคะคนโสดนะคะถ้าหากว่ามีคนเข้ามาเริ่มคุยเข้ามาเริ่มจีบนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะรุดหน้ารวดเร็วมากนะคะ นะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่ามีคนคุยเนี่ยนะอาจารย์มองว่าจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคนที่มีคนคุยอยู่นะคะที่คุยคุยกันมาจะเริ่มเรียกว่าความสัมพันธ์มันจะเริ่มแบบก้าวหน้ามากขึ้นมีเรื่องของมีเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องของการให้สถานะเฮ้ยตัวเราแบบตกลงเราเป็นอะไรกันแน่เราจะเป็นแฟนกันไหมหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมีแบบนี้ขึ้นมาส่วนคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้แฟนคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอะไรต่างๆให้คุณมากนักนะคะคนที่คบกันมานานก็อาจจะโอเคแหละได้คุยกันเรื่องเรื่องแต่งงานหรือเรื่องของเรื่องของการขยายครอบครัวนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่าแฟนคุณจะไม่ค่อยไม่ค่อยว่างนะมีเรื่องของการเดินทางมีเรื่องของการติดต่อประสานงานการงานกำลังก้าวหน้าอะไรประมาณนี้เข้ามาด้วยนะคะ ต่อมานะคะไพ่ความรักในช่วงเดือน November นะคะพฤศจิกายนคุณได้ไพ่ The High Priestess นะคะดูเหมือนว่าความรักในช่วงเดือนเดือนนี้จะทำให้ไม่ว่าสถานว่าว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามทีอ่ะจะค่อนข้างแบบอารมณ์ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยอ่ะนะคะขึ้นขึ้นลงลงสามวันดีสี่วันไข้นะบางช่วงเวลาก็มีความสุขมากมากนะในบางแล้วก็ในบางวันนี้ก็แบบเซ็งเซ็งอ่ะคือทะเลาะกันจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะคนมีแฟนแล้วแล้วก็คนที่มีคนคุยนะคะก็ต้องดูดูกันให้ดีๆนิดนึงนะคะว่าเอ้ยแฟนเรานี่ไปเหลวไหลนอกบ้านหรือเปล่านะค่าการใช้จ่ายการใช้เงินเนี่ยเป็นยังไงนะคะหรือว่าเขาคุยกับใครที่มากกว่าเราหรือเปล่านะคะส่วนคนโสดนะคะเดือนที่แล้วบอกไปแล้วนะคะว่าเออความสัมพันธ์ของคุณจะรุดหน้าก็ให้ระวังให้ดีนิดนึงว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนจากความรุดหน้ามันจะกลายเป็นแป๊กนะคะนะคุณอาจจะจับได้ว่าเฮ้ยนี่เขาไม่ได้พยายามที่จะรุดหน้ากับเราคนเดียวนี่หว่าเขาเขาคุยกับคนอื่นด้วยหรือเปล่าหรือเขาแบบมีคนอื่นด้วยไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ความรักในช่วงเดือนธันวาคมนะคะคุณได้ไพ่ The Hanged Man นะเออค่อนข้างเครียดหลายเรื่องเลยทีเดียวนะชาวราศีตุลในช่วงเดือนธันวาคมนะทั้งเรื่องการงานก็มีแต่ปัญหาการเงินก็เครียดความรักก็ก็น่าอึดอัดนะคะนะเอ่อถ้าหากว่าเป็นคนโสดนะคะอาจารย์มองว่าถ้าหากว่าคุณไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครในเรื่องของความรักหรือคุณยังไม่ได้รับรักใครตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยังพอโอเคนะคะมันก็มันก็มันก็คงจะเบาปัญหาตรงนี้ไปได้บ้างนะแต่แต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่มีแฟนแล้วนะคะหรือว่าคนที่มีคนคุยเนี่ยตรงนี้มันหลีกเลี่ยงเรื่องของความอึดอัดความรู้สึกแบบความเป็นทุกข์อะไรเงี้ยไม่ได้หรอกนะคะคนที่มีแฟนแล้วจะรู้สึกเหมือนกับว่ามันมันเหมือนความรักมันเข็นต่อไปไม่ไหวอะนะแต่ว่ามันจะเลิกก็ไม่ได้นะคะมันจะหยุดก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่ามันจะ continue ไปต่อมันก็รู้สึกเหมือนกับมันอึดอัดมันมีแต่ความทุกข์มัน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 หาความสุขที่มันเคยมีมันหายไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะส่วนคนที่มีคนคุยนะคะนะคุณอาจจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ยเขามีพันธะอะไรบ้างเขาอาจจะมีหนี้สินเขาอาจจะมีแฟนเก่าที่ต้องจัดการหรือเขาอาจจะมีลูกติดที่เขาจะต้องแบบมีพันธะมีภาระต้องจัดการอะไรทำนองนี้นะคะความรักเดือนนี้ธันวาคมเนี่ยนะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่อะนะคะเออ โอเคจบไปแล้วนะแล้วก็เรามาต่อกันที่สามใบสุดท้ายนี้นะคะว่าครรลองชีวิตชาวราศีตุลนะในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยหกเดือนนี้นะชีวิตคุณจะได้สรุปแล้วจะได้เจอเจออะไรเป็นยังไงบ้างนะตัวคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค embracing enthusiasm นะ finding sanctuary นะคะ impasse นะคะ ดวงในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะภาพรวมของคุณในสามใบนี้นะคะอาจารย์มองว่ามันมีทั้งจังหวะที่ดวงขึ้นนะคะแล้วก็ดวงลงนะคะขึ้นเป็น curve ลงเป็น curve นะคะแล้วก็อาจารย์มองว่าช่วงประมาณกลางๆปีนี้นะคุณจะมีโอกาสที่เราที่คุณจะได้รับเรียกว่ารับเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงานหรือเรื่องของเรื่องของการแสดงความสามารถบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะตรงนี้นะคะโอบกอดความกระตือรือร้นไพ่กำลังบอกคุณว่าคุณควรที่จะเอ่อเรียกว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองอ่ะคือไหลไปตามกระแสหรือว่าปล่อยให้ตัวเองอ่ะแบบคือเครียดซะจนแบบคือปล่อยไหลทุกสิ่งทุกอย่างไม่เอาอะไรทิ้งตัวนะคะแต่อยากให้คุณเนี่ยนะคะเรียกว่าเรียกเรียกความเรียกความมั่นใจเรียกความสุขของตัวเองคืนมานะคะแล้วก็มีโอกาสด้วยว่าในช่วงกลางปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะชีวิตคุณนะคะอาจจะไปต่างจังหวัดหรือได้สัมผัสธรรมชาตินะคะหรือได้ได้อยู่ในท่ามกลางแบบสิ่งที่มันมีความสวยงามสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขทำให้คุณรู้สึกแบบว่าอยากจะกลับมาปรับปรุงชีวิตตัวเองให้มันมีความกระตือรือร้นกว่านี้นะคะหาทางในเรื่องของการงานความมั่นคงต่างๆให้มากกว่านี้นะคะนี่นี่คือสิ่งที่คุณเป็นนะคะถัดมานะคะ Finding Sanctuary นะคะมีโอกาสด้วยที่ครึ่งปีหลังนี้นะคะชาวราศีตุลเนี่ยจะหาเวลากับการไปปลีกวิเวกหรือว่าในเรื่องของการไปต่างจังหวัดนะคะไปในไปอยู่ในสถานที่เงียบๆอาจจะอาจจะไม่ได้ถึงกับเดินทางไกลนะคะคุณอาจจะแค่แบบเสาร์อาทิตย์นะหรือว่าเลิกงานแล้วคุณก็ไปวัดหรือไปปฏิบัติธรรมนะคะเพื่อเขาเรียกว่าหาความสงบสุขให้กับตัวเองอะค่ะนะคะแล้วบางคนนะคะจะมาถึงแบบ ชีวิตคุณเนี่ย นะมันดูเหมือนกับว่าในครึ่งปีหลังเนี้ยมันอาจจะแบบเจอกับเรื่องที่มันแบบหนักๆสาหัสมาแล้วอะจนไม่รู้ว่าแบบจะพ้นความทุกข์นี้ไปได้ยังไงดีนะคะบางคนก็เลือกที่จะไปทางธรรมนะคะหรือเลือกที่จะหาความแท้จริงหาความสุขทางแบบเพื่อที่จะแบบว่ายกระดับจิตวิญญาณของคุณอะให้ได้นะคะนะตรงนี้นะคะหลายคนเลยทีเดียวก็อาจจะเรียกว่าวิถีชีวิตอาจจะเปลี่ยนไปหรือมีความคิดความเชื่อบางสิ่งบางอย่างอะนะคะรวมไปถึงบางคนอาจจะแบบเปลี่ยนศาสนาเปลี่ยนวิธีการปฏิบัติอะไรประมาณนี้ไปเลยก็ได้นะคะใบสุดท้ายนะคะ Impasse นะคะ Reflect and Redirect Your Energy นะคะเป็นปีที่ นะเป็นปีที่คุณเองนะคะอาจจะต้องคิดกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินมาหรือว่าทางที่เรากำลังแบบตลอดมาที่เราแบบ ที่เราแบบในเรื่องของการงานเรื่องของการหาเงินเรื่องของชีวิตอะไรก็ตามทีเนี่ยมันจะเป็นจุดที่คุณจะได้มาทบทวนทบทวนตัวเองสักทีว่าเฮ้ยนี่มันเป็นทางที่ถูกต้องค่ะทางที่ถูกต้องหรือเปล่ามันเป็นทางที่ใช่หรือเปล่านะคะบางคนชาวราศีตุลนะคะจะรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตน่ะเฮ้ยมัน มันมาพบทางตันแล้วว่ะนะคะแต่ว่าทางตันตรงนี้นะคะมันเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบอกคุณรู้ไหมมันบอกคุณว่าเฮ้ยถ้ามันถึงทางตันก็ให้เปลี่ยนทาง แค่นี้เองนะคะถึงทางตันเปลี่ยนทางนะคะความคิดไอเดียเส้นทางอะไรที่มันไม่ work แล้วใช้ไม่ได้แล้วเปลี่ยนวิธีนะคะเริ่มต้นใหม่อ่ะไม่มีคำว่าสายนะคะแต่ถ้าหากว่าคุณประวิงเวลาไปเรื่อยๆนะคะมันคุณก็จะไม่มีวันที่จะได้เริ่มต้นเส้นทางใหม่การหาเงินหรือการงานในในเส้นทางใหม่ๆหรือว่ากระทั่งคนรักคนใหม่ๆอ่ะคุณก็จะไม่หาคุณก็จะหาตรงนี้ไม่เจอนะคะลองดูนะคะว่าถ้าหากว่ารู้สึกว่าไม่รู้สึกทุกอย่างมันตันไปหมดแล้วอ่ะ หาโอกาสใหม่ๆเข้าตัวเองนะคะนะออกไปพูดคุยนะคะออกไปมีสังคมอะไรใหม่ๆเจอคนใหม่ๆอะไรบ้างนะคะอย่ามัวแต่แบบปรับทุกข์กับเพื่อนคนเดิมหรือว่ามัวแต่คุยกับแบบสังคมเดิมๆนะคะเพราะว่าตรงนี้มันจะไม่ได้ช่วยให้คุณเจออะไรใหม่ๆได้เลยนะคะก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันสำหรับชาวราศีตุลนะคะ นะพูดผิดพูดถูกอะไรไปยังไงบ้างนะคะก็อาจารย์ขออภัยไว้ด้วยตรงนี้เลยนะคะนะใครสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทั้ง ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย